สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเดินทางไปภูชี้ฟ้ากันนะคะ เส้นทางที่เราเลือกในวันนี้นะคะ เราเดินทางจากอำเภอเชียงคำผ่านอำเภอภูซางไปสู่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ ขณะเดินทางนะคะ เราก็เจอทั้งฝน หมอกฝน สลับกันไปตลอดทางเลยค่ะ พอถึงสามแยกนะคะ เราก็เจอป้ายต่างๆนานาให้เราเลือกเลี้ยวซ้ายขึ้นไปภูชี้ฟ้าเลยค่ะ หลังจากจุดลงทะเบียนทางขึ้นภูชี้ฟ้านะคะ เส้นทางจะค่อนข้างชันค่ะ พร้อมกับหมอกตลอดทางนะคะ ขับรถต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ เวลาที่เราขึ้นมาถึงนะคะ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆค่ะ ยังมีหมอกมีฝนตลอดทางเลยค่ะ ทางเดินขึ้นภูชี้ฟ้านะคะ ก็จะเป็นบันไดให้เราเดิน มีที่จับด้านข้างให้เราด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเดินขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนจะถึงจุดแวะพักนั่ง
จะลง
ขึ้นมาสักพักก็มานั่งประมาณสักห้านาทีนะคะ
คนเดียวเหรอ
แล้วก็ได้มีพี่เขาเดินขึ้นมาเหมือนกัน พี่เขาแวะมาถามทางว่าข้างบนเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ขึ้นไปนะคะ
ทางเทิงครับ
อ๋อพอดีจะได้เข้านี่แหละไปอุทยานนี้เขาเลยบอกมาทางนี้เลยไม่ต้องอ้อม
อ่าครับต้องมานี้
ครับพอประทับตาอุทยานได้เลยทีเดียวเลย
ครับไม่ไม่ต้องอ้อมครับ
ครับก็เดี๋ยวลงก็ลงทางเทิง
ครับก็ลงทางเทิงง่ายๆครับ
ครับต้องไปชาร์จไฟด้วยหนึ่งเลย
หลังจากนั่งพักพอหายเหนื่อยบ้างแล้วเราก็เดินทางต่อนะคะ บรรยากาศก็คือตอนประมาณเกือบเที่ยงแต่ไม่ร้อนเลย เพราะว่ามีหมอกปกคลุมตลอด
เออเหมือนลำธาร
เส้นทางนี้นะคะ ก็ใกล้จะถึงจุดชมวิวของภูชี้ฟ้าแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าจุดชมวิวจะอยู่ตรงไหน แต่ตอนนี้ยังเห็นไม่ชัดเนื่องจากหมอกปกคลุมเยอะมากค่ะ
นี่ก็คนที่เดินขึ้นไปเมื่อกี้ไงเร็วๆฟ้าเปิดแล้วมาตอบ
ที่เราเห็นนะคะด้านล่างจะเป็นของประเทศลาวนะคะ เนื่องจากภูชี้ฟ้าตรงนี้จะเป็นเขตชายแดนของประเทศไทยกับประเทศลาวนะคะ บรรยากาศหลังฟ้าเปิดคือดีมากถึงแม้เหมือนจะมีแดดนะคะ แต่ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดเลย
เดินเลยคนถ่ายวิดีโอตัว อ่ะพอละไม่เอาแล้วก็ได้ หมุนจิ หมุนดิ
อืม อะไร
โอ้ยเร็ว
เออเธออยู่นะ
เดินลงมาสิ
หลังจากเราดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติบนดอยภูชี้ฟ้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางลงจากดอยกันไปค่ะ บรรยากาศก็จะอย่างที่เห็นได้เลย ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไม่มีฝนแต่ข้างทางก็ยังมีเมฆหมอก
เห็นผาด้วย
อยู่บางๆนะคะ
เห็นผา
ฮะ
เห็นผาปะเนี่ยเห็นผาหมดเลย
เดินทางกลับบ้านนะคะ เราเลือกเส้นทางที่อีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเส้นทางนี้นะคะ จะไปลงตรงน้ำตกภูซางนะคะ ของจังหวัดพะเยานะคะ แต่เส้นทางนี้เราไม่แนะนำให้มานะคะ จะเจอถนนทรุดหลายที่แล้วก็เส้นทางค่อนข้างเปลี่ยว แนะนำให้กลับเส้นทางเดิมจะดีกว่านะคะ วันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศของภูชี้ฟ้าเพียงแค่นี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันต่อได้เลยค่ะ